สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะฮะก็จะไปในสูตร3ตัวนะครับเนาะอ่ะก็ตามต่อนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะก็ไม่มีสูตรไหนที่ตัดเข้าเลยนะครับตามกันต่อนะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนไปแล้วกันนะครับแต่ถ้าท่านไหนอยากได้ชุดน้อยๆเน้นๆนะครับก็วิ่งรูดฟัน3นะงวดก่อนก็เจาะเข้านะครับแต่ล่าสุดนี่เจาะไม่เข้านะแต่เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยก็ถือว่ามานะเข้าบ่อยนะช่วงนี้ใครอยากได้น้อยแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับลงที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะใครอยากได้เข้าไปรับกันฟรีนะครับเนาะมาดูในสูตร3ตัวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร2 1สูตร2 1 2 2นะลงให้ไปแล้วนะครับมาดูสูตร3ตัวในสูตรแรกสูตร284เนาะก็ผลในงวดที่แล้วนะครับออกไปก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 0 5 4 3นะก็ถือว่านะครับมี3นะมี0นะเลขเด่นนะครับมาตามมันต่อแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดสูตรนี้สูตร284สูตรนี้ก็เคยเข้า3ตัวอยู่นะก็เอาสูตรเดิมก่อนเนาะช่วงนี้นะฮะ มีหลักไหนเข้าไหมนะฮะ0 5 4 3นะครับสำหรับในสูตร284สูตรนี้ก็ในงวดที่แล้วนะฮะ มีเลขเด่น3มีเด่น0มีเด่น0นะ ก็ถือว่ามาทุกหลักอยู่เนาะแต่มันจับคู่กันเนี่ยมันไม่เข้านะครับล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้หลักร้อยก็จะเป็นในที่ใน8กับ9หลัก10ก็8กับ9นะครับหลักหน่วยเป็น7กับ8เนาะ ชนกันทั้ง3สูตรเลยในที่เด่น8นะถ้าย้อนไปล่าสุดชนกัน3สูตรเลยก็คือ6ไม่เข้านะ ชนกันเยอะๆมักจะไม่มานะครับ ก็อาจจะเอาไปเป็นเลขดับเลยก็ได้ก็คือ8นะครับนะบอกเป็นเลขดับม้าสละนะครับเนาะอ่ะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ ย้อนไปดูในสถิติตรงนี้ยังไม่มีเลยนะที่มันมา มีแค่ในงวดนี้นะ5 6ที่มา3สูตรนะ ล่าสุดนะอาจจะดับ8หรือเปล่านะถ้ามันชนกันเยอะๆแบบนี้มันไม่ค่อยมานะครับ หรือจะเน้น7กับ9นะจับ3ตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่ 8 8 7 8 8 8 8 9 7 8 9 8 9 8 7นะก็อย่าลืมนำไปตัด2ตัวด้วยนะฮะเนาะ ตัด2ตัวล่างนะ เพราะว่ามันตัดเข้าล่างบ่อยนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็ครั้งล่าสุดที่ตัดเข้าก็ เนี่ยก็เข้าล่าง ถ้าจะมาก็ตัดเข้าล่างนะครับเนาะ ลองดูเลยกันนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่2นะครับสูตร192นะสูตรนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับสูตรนี้ก็ลงมายาวนานแล้วนะครับ0 5 4 3นะก็ถือว่ามี3มี4อยู่เนาะนะฮะแต่มันก็จับคู่ไม่เข้านะครับสถิติในตรงนี้นะฮะ0 5 4 3นะ ให้ไป4 3 2เนาะออกมา5 4 3นะครับในที่ในหลักร้อยมาไหมเลขเด่นไม่มาหลัก10มาอยู่เนาะสำหรับในที่4นะก็ถือว่าหลัก10มา หลักหน่วยไม่มา อันนี้เข้า ถ้าหลุดงวดถัดไปก็น่าจะมีโอกาสเข้าเนาะ1 2 3 4 5 3 4 5เนาะกลัวมันจะหลุดอีกงวดที่2นะ มันเป็นช่วงเวลาที่มันเข้านะมันก็เข้ายาวอยู่เหมือนกันนะ ในล่าสุดเนี่ยฮะ ก็สูตร192หลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ใน8กับ9เหมือนกันเลยกับสูตรเมื่อกี้นะครับหลัก10ก็จะเป็นในที่ใน9กับ0หลักหน่วยจะได้ในที่ใน5กับ6นะครับหรือจะเน้นตัวนี้ ทับ8นี่เนาะมันให้มาเยอะนะหรือจะเป็น9ก็ถ้าได้ดูในหลัก10กับหลักร้อยเหมือนกันนี่ ครั้งล่าสุด10กับร้อยเหมือนกันมาไหม แต่ให้9มานี่มักจะมา890มาแน่ๆแหละ แต่มันเยอะไปนะคัดน้อยๆอยู่ในสถิติตรงนี้ยังไม่มีเลยนะที่มันชนกันแบบนี้ โอเคนะจับ3ตัวสำหรับในสูตร192สูตรนี้ก็ตัดล่างเนาะมักจะเข้าล่างนะครับ8 9 5 8 9 6 8 0 5 8 0 6 9 9 5นะครับ9 9 6 9 0 5เนาะ906นะครับอย่าลืมนำไปตัด2ตัวล่างนะฮะก็ ดูจากในสูตรเมื่อกี้นี่ก็มีใกล้เคียงนะครับมีชนกันอยู่นะ8 8 9 9 8เนาะ สูตรที่2นะครับสูตร192นะหรือจะเน้นใน หลักร้อยนะเพราะว่ามันหลุดนะ งวดที่แล้วหลุดมาดูในสูตรล่าสุดสูตรสุดท้ายนะสูตรนี้0 5 4 3นะก็3ก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะนะฮะ สถิติในสูตรนี้ นี่ก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ 0543 ก็ใน หลักร้อยนี่มาเลขเด่นอยู่เนาะ หลัก10อันนี้มา2ก็ถือว่าในหลักหน่วยนี่มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ1 2 3 4 5เนาะ แต่สถิติมันมักจะเข้า5งวดเนาะแล้วมันก็จะมาหลุดนะ1 2 3 4 5เนาะมันเคยเข้า6งวดอยู่ ก็หวังว่าจะเป็นงวดที่6แล้วกัน นะครับก็เน้นในหลักหน่วยนะเราดูว่ามันจะเป็น8เป็น9ไหมเพราะว่ามันมา2สูตรแล้ว8กับ9สูตรนี้นะฮะหลักร้อยก็จะเป็นในที่ใน3กับ4หลัก10 0กับ1นะฮะหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน9กับ0โอเค เน้น9ไปเลยเนาะวันนี้นะฮะวิ่ง9รูด9ผมว่า มาแบบนี้แล้วนะฮะเน้น9ไป จับ3ตัวนะครับสลับในที่ในสูตรนี้เนาะ ก็จะเป็นในที่ใน3 3 0 9 3 0 0 3 1 9 3 1 0 4 0 9 400 4 1 9แล้วก็4 1 0นะครับ หรือจะเน้น9ไปนะฮะเพราะว่านั่นแหละที่มันชนกัน ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตร473นะฮะ ก็ส่วนมากมันจะตัดเข้าบนนะครับสำหรับในสูตรนี้ ถ้า9มาก็90 93 91หรือ94นะครับเนาะ เนี่ย ถ้าคิดว่า9มันจะมานะฮะแต่ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เนี่ยหลังๆนี่มันก็เข้าบน มีงวดนี้นะหลุดยาวเลย แต่งวดแรกที่ลงเนี่ยก็เข้างวด2เข้านะเนี่ย ก็มาบนทั้งนั้นเลยนะครับเนาะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับสลับในสูตรนี้ว่าจะเข้าไหมนะฮะแต่ล่าสุดนี่หลักหน่วยให้มา9กับ0นะก็มา9ให้มา9กับ0มา0สลับกันเนาะมา9มา0แต่ก็มา0ทั้ง2งวดเลยนะ หรือว่าจะมา0อีกนะ แต่ที่แน่ๆผมว่า9กับ0แหละมีโอกาสนะหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในชุดสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันงวดที่แล้วฟัน3นะก็เจาะ3 4อยู่แต่สำหรับ FC ตัวยงตัด3 4ออกไปนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ